ดาวซานถี่เป็นนิยายที่มีคนขอให้ผมทำมานานมากแล้วครับ แต่ถึงอย่างนั้นผมก็ไม่มีโอกาสได้ทำเลย คือนิยายเล่มแรกเนี่ยแม่งหายากมาก มากๆ จนคิดว่าคงไม่มีวันได้อ่าน กระทั่งณเวลาที่ผมกำลังทำคลิปนี้อยู่ Three Body Problem หรือดาวซานถี่อุบัติการณ์ล้างโลกเพิ่งมีให้รับชมใน Netflix ไป แม้ผลตอบรับจะค่อนข้างแบ่งฝั่งพอสมควร บอกว่าสนุกบ้างไม่สนุกบ้าง แต่เหนือสิ่งอื่นใดซีรีส์นี้ มันก็พอที่จะทำให้ผมทราบแล้วว่าไอ้นิยายเรื่องดาวซานถี่เนี่ย มันเกี่ยวกับอะไรกันแน่ เพราะงั้นจึงเป็นฤกษ์งามยามดีสักทีครับ ที่ผมจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับสุดยอดไตรภาค Three Body Problem สักที Ophtus ได้ซุ่มพัฒนาแว่นมาให้เราดูมา 2 ปีครับ ในที่สุดมันก็มาแล้ว HOVER 2.0 ที่อัปเกรดเรื่องวัสดุให้สุดไปอีกขั้น กับ Nitinol วัสดุคุณภาพสูงเกรดเดียวกับหัวรบที่ยิงขึ้นไปในอวกาศ เพราะงั้นไม่ต้องสืบ จะบิดงอแค่ไหนก็กลับสภาพเดิมได้สบายๆ และด้วยเทคโนโลยี Physical Vapor Deposition คิดค้นโดย NASA ก็ทำให้ตัวแว่นหลุดลอกได้ยากมากๆครับ เบาเหมาะกับทุกเพศทุกวัยและทุกสไตล์การทำงาน ใส่อยู่บ้านก็ได้ออกข้างนอกก็ดี ตอนนี้มีส่วนลดพิเศษช่วงเปิดตัวด้วยนะครับ ใช้กับโค้ด Codex ได้ด้วย ลองไปดูได้ที่ Fanpage Ophtus เลยนะครับ ขอเริ่มจากอะไรที่มันง่ายๆก่อนแล้วกันนะครับ Three Body Problem เป็นนิยายที่ถูกเขียนขึ้นโดยนักเขียนชาวจีนครับ คุณหลิวชื่อชิน ไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกไหม โดยมันเป็นชื่อของนิยายเล่มแรกครับ ในไตรภาค Remembrance of Earth Past การรำลึกถึงอดีตของโลก Three Body Problem เป็นนิยายเล่มแรกสุดเลย ตีพิมพ์ลงในนิตยสาร Science Fiction World ในปี 2006 ก่อนจะถูกนำมาแยกเล่มในปี 2008 และต่อด้วย The Dark Forest และ Dead End ตัวนิยายมันได้รับการตอบรับที่ดีเยี่ยมมากๆครับ ได้รับรางวัลต่างๆ มากมายในสาขา Science Fiction ตั้งแต่ Galaxy Award ที่เป็นรางวัลในประเทศจีน ได้เสนอชื่อ Nebula Award และชนะ Hugo Award ที่ทั้งสองเนี่ยมันเป็นเสมือนกับโนเบลและออสการ์สำหรับนักเขียนไซไฟเลย และนอกจากนั้นตัวนิยายเนี่ยมันยังถูกนิยามว่าเป็นนิยายตอนยาวที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของจีน ตลอด 20 ปีที่ผ่านมาด้วย และเนื่องจากความโด่งดังของนิยายเล่มแรกเอง นักอ่านเลยขนานนามไตรภาคนี้ว่า The Three Body จุดเริ่มต้นของตัวนิยายคือต้องย้อนกลับไปในช่วงปฏิวัติวัฒนธรรมของจีน ในตอนเหมาเจ๋อตุ้ง ได้ทำการปลุกระดม และหนุนหลังนักศึกษาเรดการ์ดให้พวกเขากวาดล้างเหล่าบรรดาผู้คนที่เห็นต่าง และมีความเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ ไม่ว่าจะทางใดก็ตาม ไม่เว้นแม้แต่มันจะเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ก็ตาม ในตอนนั้น นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งเป็นอาจารย์ของมหาลัยนะครับ ได้ถูกจับมารุมประชาทัณฑ์เนื่องจากที่เขาทำการสอนหลักสูตรที่มีความเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ หลักๆก็คือเรื่องทฤษฎีสัมพัทธภาพ เป็นทฤษฎีที่พื้นฐานของฟิสิกส์เลย ไม่เว้นแม้แต่เรื่องกำเนิดจักรวาลครับ การเชื่อว่าจักรวาลกำเนิดขึ้นจากบิ๊กแบงมันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดเหมือนกัน อารมณ์ประมาณถ้าเชื่อถ้าสอนอะไรเกี่ยวกับพวกนี้ เท่ากับเป็นพวกนิยมอเมริกา ผู้คนมากมายบอกให้อัดบอกให้ทำร้ายอาจารย์คนนี้จนถึงชีวิตครับเขาถูกซ้อมจนตาย แต่ท่ามกลางผู้คนเหล่านั้น ก็คือลูกสาวที่ต้องยืนดูอย่างทำอะไรไม่ได้ ลูกสาวคนนั้นคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่างในนิยาย เธอเป็นนักฟิสิกส์สาขาดาราศาสตร์ ที่เนื่องจากความเกี่ยวข้องและความรู้ของเธอ มันก็ได้ทำให้ตัวเธอถูกตีตราว่าเป็นกบฏ ถูกขัง และถูกใช้แรงงาน จนกระทั่งเธอถูกเรียกตัวเข้ามาในโครงการหนึ่งของจีนครับ ในหอวิทยุหรือหอดูดาวอะไรสักอย่างหนึ่งผมจำไม่ได้แล้ว แต่มันเป็นเชิงค่ายทหารครับ จุดประสงค์เพื่อหวังจะใช้คลื่นวิทยุเนี่ยทำลายดาวเทียมสอดแนมของชาติศัตรู ทว่าไม่นานหลังจากที่เธอมาเข้าร่วมโครงการนี้ ความจริงมันก็ถูกเปิดเผยออกมา การใช้คลื่นวิทยุทำลายดาวเทียม มันเป็นแค่เรื่องบังหน้า ความจริงเป้าหมายของโครงการนี้ คือการติดต่อสื่อสารกับอะไรบางอย่างที่อยู่ไกลออกไปในอวกาศ คือตามปกติแล้ว มนุษย์เราเนี่ยมีการส่งคลื่นวิทยุออกไปนอกอวกาศอยู่แล้วครับ มีหลายจุดประสงค์ ไม่ใช่แค่เพราะอยากจะเจอเอเลี่ยนในอวกาศอย่างเดียว เอาเข้าจริงการทำแบบนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่โง่มาก คือตัวแปรมันไม่ใช่แค่ว่า โอกาสที่เราจะเจอสิ่งมีชีวิตทรงภูมิมันน้อยครับ แต่มันต้องผ่านเงื่อนไขหลายอย่างมาก ตั้งแต่ตำแหน่งของดวงดาว อยู่อาศัยได้ไหม และถ้าได้ มีสิ่งมีชีวิตแล้วหรือยัง และถึงจะมี มันก็ไม่ได้มีอะไรมาการันตีว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านั้น จะมีสติสัมปชัญญะ และถ้ามี อารยธรรมของพวกเขามันก้าวหน้าไปถึงขนาดไหนแล้ว โบราณเกินก็รับคลื่นวิทยุไม่ได้ ใหม่เกินก็อันตราย ซึ่งไอ้เงื่อนไขเหล่านี้ มันคือในกรณีที่เราสามารถส่งคลื่นวิทยุไปถึงได้จริงๆนะครับ คือสัญญาณวิทยุเนี่ยมันเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าครับ เหมือนกับแสง แค่มีคลื่นความถี่ที่ยาวกว่า สั้นสุดคือรังสีแกมมา ยาวสุดคือคลื่นวิทยุ ซึ่งเราทราบดีว่าแสงสามารถเดินทางได้ไกลขนาดไหนใช่ไหมครับ ไม่งั้นเราคงมองไม่เห็นดาวบนฟ้า สัญญาณวิทยุก็ทำได้เช่นเดียวกัน เพียงแต่ว่าการที่ทั้งสองสิ่ง ไม่ว่าจะแสงหรือคลื่นวิทยุ เดินทางไปในอวกาศเนี่ย มันก็จะทำให้ตัวคลื่นมีความเปลี่ยนแปลงครับ อย่างแรกคือแสงจะซีด คลื่นวิทยุจะซาลง ตามกฎสี่เหลี่ยมกลับด้าน inverse square law ยิ่งไกลคลื่นยิ่งสูญเสียความเข้มข้นไม่ชัดเจน อย่างที่ 2 อย่าลืมไปว่าจักรวาลเกิดจากการระเบิด ในตอนนี้มันเลยกำลังขยายอยู่ มันเลยทำให้แสงและคลื่นวิทยุที่ออกมาจากต้นกำเนิด พวกมันถูกยืดออกครับ ตามอวกาศที่กำลังขยาย มันเลยทำให้คลื่นผิดเพี้ยนไป ด้านแสงมันจะมีความเป็นสีแดงมากขึ้น ตามคลื่นความถี่ที่มีความยาวมากกว่าเดิม ที่แดงอยู่แล้วอาจกลายเป็นอินฟราเรด กลายเป็นสิ่งที่มองเห็นได้ในคลื่นไมโครเวฟเท่านั้น เรียกว่า redshift หรือ interstellar reddening แล้วลองคิดดูนะครับ คลื่นวิทยุที่มันยาวอยู่แล้วเนี่ยจะเหลืออะไร ยังไม่นับรวมว่ามันยังมีดวงดาวที่สามารถส่งคลื่นวิทยุออกมาได้ด้วย มันเลยทำให้กว่าที่คลื่นวิทยุนั้นมันจะมาถึงเรา มันต้องใช้เวลานานมากๆครับ เป็นสาเหตุที่พระอาทิตย์ที่เราเห็นในตอนนี้ มันคือพระอาทิตย์เมื่อ 8 นาทีก่อน ภาพ Nebula Pillar of Creation ที่เราเห็น หรือที่กำลังแสดงอยู่ มันคือภาพของเนบิวลานี้เมื่อ 7,000 ปีก่อน สมมุตินะครับ ถ้ามันมีดวงดาวดวงหนึ่งที่เป็นมิตร มีสิ่งมีชีวิตและอยากส่งสัญญาณมาหาเรา แต่ดันอยู่ห่างจากโลกไป 9,000 ล้านปีแสง มันก็จะทำให้ทั้งแสง และคลื่นวิทยุที่เราจะได้เห็นจะสลัวและซ่ากว่าที่พวกเขาส่งมา 4 ล้านล้านเท่า คลื่นความยาวมันยาวมากซะจนจับไม่ได้ กลายเป็น noise กลายเป็นอะไรไปหมดแล้ว และถึงเราจะมองเห็น แสงนั้นก็จะเป็นภาพของดวงดาวเมื่อ 9,000 ล้านปีก่อน เราไม่รู้ว่าในตอนนี้ดาวดวงนั้นมันแตกไปแล้วหรือยัง อย่างไอ้คลื่นวิทยุที่ผมบอกไป ถ้าเราอยากจับคลื่นวิทยุอะไรแบบนั้นได้ มันต้องใช้เสารับสัญญาณที่ใหญ่มากๆครับ ใหญ่กว่าโลกทั้งใบและเผลอๆอาจจะต้องใหญ่กว่าทั้งระบบสุริยะด้วยซ้ำ เพราะงั้นการส่งสัญญาณวิทยุเพื่อติดต่อหาเพื่อน มันจึงเป็นไปไม่ได้เลย ด้วยเทคโนโลยีในปัจจุบัน เว้นแต่ถ้าเราดันมีอุปกรณ์ขยายสัญญาณวิทยุที่มันใหญ่มากจนสามารถทำให้คลื่นวิทยุ สามารถเคลื่อนที่ผ่านไปได้ ไม่ยืดออกมากเกินไป และในนิยายเรามีสิ่งนั้น ใน Three Body Problem บอกไว้ว่า ดวงอาทิตย์มันมีความสามารถที่จะขยายสัญญาณวิทยุได้ เป็นเสาอากาศที่ใหญ่กว่าโลกทั้งใบหลายร้อยเท่า สิ่งที่พวกเขาต้องทำก็เพียงแค่ส่งสัญญาณไปยังดวงอาทิตย์เท่านั้น ลูกสาวของอาจารย์คนนั้น เธอได้ลองส่งสัญญาณออกไป แล้วมันก็มีคนรับ เว้นแต่เมื่อถอดรหัสข้อความออกมาแล้ว เพื่อนของเราบนอวกาศบอกว่า อย่าตอบกลับมา ไม่งั้นพวกเขาจะไปยึดครองโลกของเธอ แล้วลองคิดดูนะครับ ถ้าคุณเป็นเธอ คุณจะทำยังไง หญิงสาวที่เพิ่งตกระกำลำบาก ถูกใช้แรงงานเพราะเห็นต่าง พ่อเพิ่งตายกลายเป็นกบฏ เป็นคุณคุณจะทำยังไง ตอนที่ได้รับข้อความนั้น เธอไม่ลังเลที่จะส่งข้อความกลับไปทันที เชิญให้มายึดครองโลก เพราะมนุษย์ไม่สามารถดูแลมันได้อีกต่อไปแล้ว โดยเราเรียกสิ่งที่อยู่บนอวกาศว่าเหล่าซานที ที่มันแปลได้ว่าสามร่าง คำเชื้อเชิญนั้นมันเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่างครับซานทีทำตามที่เธอต้องการ มุ่งหน้าไปยังโลกเพื่อทำให้เป็นบ้านของพวกเขาเอง ในทางฝั่งมนุษย์ ลูกสาวคนนั้นก็ได้ทำการก่อตั้งเป็นองค์กรเป็นลัทธิขึ้นมาที่มองว่าซานทีคือพระเจ้า และมันก็ไม่ใช่องค์กรตอกต่อยด้วย แต่เป็นองค์กรที่มีเงินทุนมหาศาลมากๆ เนื่องจากหนึ่งในคนก่อตั้ง เขาคือเจ้าของบริษัทน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดในโลก อีกทั้งซานทีเองก็ยังได้สนับสนุนเธอในด้านของเทคโนโลยีด้วยเช่นกัน มันเลยทำให้องค์กรของเธอ เป็นองค์กรที่ยิ่งใหญ่และมีอำนาจมากที่สุดในโลก วางแผนใช้อุปกรณ์ที่ก้าวหน้ากว่า 100 200 หรือ 300 ปี เตรียมการมาถึงของซานทีพระเจ้าของพวกเขา ซึ่งการเดินทางการเตรียมการการมาถึงของซานทีเนี่ย มันก็ได้ทำให้เกิดเรื่องราวประหลาดมากมายครับ โดยเฉพาะกับเหล่านักวิทยาศาสตร์มากหน้าหลายตา มันมีการค้นพบนักวิทยาศาสตร์จากหลากหลายแขนงทั่วโลกกว่า 30 ชีวิต ทำการอัตวินิบาตกรรม ไม่มีจุดเชื่อมโยงใดๆ ยกเว้นแต่ตัวเลขนับถอยหลัง และประเด็นที่ว่าร่างเกือบทุกร่างที่เสียชีวิตไป มีการนำลูกตาออกจากเบ้า โดยนอกจากนั้น ช่วงเวลาที่มีการค้นพบศพมากมายนี้ มันก็ยังมีสิ่งที่เรียกว่าการล่มสลายของวิทยาศาสตร์เกิดขึ้นด้วย ในตอนที่เราได้อ่านได้ดู ผู้คนในแวดวงวิทยาศาสตร์เนี่ยพวกเขาได้พบกับปัญหาประหลาดที่เกิดขึ้นครับ โดยเฉพาะกับเครื่องเร่งอนุภาคจากทั่วโลก การทดลองต่างๆที่ทำมันได้ผลลัพธ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ หาสาเหตุไม่เจอว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นแบบนี้ ซึ่งผิวเผิน เรื่องที่เกิดขึ้นกับเครื่องเร่งอนุภาค มันก็เหมือนกับจะเป็นสิ่งที่ไกลตัวนะครับ แต่ว่าเครื่องเร่งอนุภาคนี่แหละ มันคือหนึ่งในกุญแจสำคัญที่ทำให้มนุษย์เข้าใจกลไกของจักรวาลทำให้เข้าใจพื้นฐานต่างๆ เป็นสิ่งที่พัฒนาขึ้นเพื่อพิสูจน์สมมติฐานในอดีต ก่อเกิดเป็นพื้นฐานใหม่ๆ การที่นักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถหาเหตุผลของผลลัพธ์การทดลองได้ มันก็เท่ากับสิ่งที่พวกเขาทำมาตั้งแต่อดีตมันผิดหมด ด้วยเหตุนั้นวิทยาศาสตร์จึงพังทลาย ซึ่งในตอนแรก มันก็มีคนพยายามหาดูแล้วว่าไอ้ความผิดพลาดนี้เนี่ยมันเป็นไปได้ไหมที่จะเป็นในเรื่องบังเอิญ หรือเป็นตัวแปรที่เพิ่มเข้ามาโดยที่พวกเขาไม่รู้ เป็นบั๊กในโค้ดอะไรทึกนั้นทว่าจากการตรวจสอบดูหลายสิบรอบ พวกเขาก็ไม่เจอสิ่งใดเลย ทว่าการล่มสลายของวิทยาศาสตร์นี้ มันก็ไม่ใช่สาเหตุหลักที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ต้องตายครับ และสิ่งนี้มันก็อธิบายตัวเลขนับถอยหลังไม่ได้ด้วย จนกระทั่งหนึ่งในตัวละครหลักของเราได้พบกับปัญหานี้ด้วยตัวเอง เธอเป็นนักค้นคว้าเป็นอดีตนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งครับ ที่ผันตัวมาทำธุรกิจเกี่ยวกับนาโนเทคโนโลยี พัฒนาเป็นเส้นใยนาโนไฟเบอร์ที่แข็งซะยิ่งกว่าเหล็ก สามารถตัดเพชรได้อย่างง่ายดายแต่ก็เบาและเล็กจนมองไม่เห็น ขณะที่เธอกำลังวุ่นอยู่กับการล่มสลายของวิทยาศาสตร์ พร้อมกับเพิ่งทราบว่ามีเพื่อนคนหนึ่งของเธอเสียชีวิต เป็นนักวิทยาศาสตร์เช่นกัน ตัวเธอก็เริ่มเห็นตัวเลขนับถอยหลังครับ เป็นเวลา 4 วัน ในตอนแรกเธอก็คิดว่ามันเป็นภาพหลอนครับ เป็นภาพลวงตา เนื่องจากในตอนนั้นเนี่ยเธอกำลังดื่มแอลกอฮอล์อยู่พอดี คือแน่นอนครับวิทยาศาสตร์มันเพิ่งพัง แล้วคนที่เป็นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยจะทำอะไรได้อีก ทว่าตัวเลขนับถอยหลังนี้ มันก็ไม่เคยจางหายไปเลย และพอนานเข้าเมื่อเวลามันเริ่มหมดไป เธอก็เกิดความกังวลขึ้นมาครับ ไม่ทราบว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อถ้าตัวเลขมันถึงศูนย์ ความกังวลนี้มันได้หายไป หรือต้องพูดว่ามันถูกเพิ่มขึ้นมาอีก ในตอนที่ผู้หญิงคนนี้ได้ไปเจอกับผู้หญิงปริศนาอีกคนหนึ่งที่ผู้หญิงคนนั้นได้บอกถึงวิธีแก้ไขทำให้ตัวเลขหายไปโดยการล้มเลิกการพัฒนาเส้นใยนาโนไฟเบอร์ซะซึ่งแน่นอนครับจู่ๆจะให้ล้มเลิกงานทั้งชีวิตมันเป็นไปไม่ได้ ผู้หญิงคนนั้นจึงพิสูจน์คำพูดของตัวเองโดยการบอกให้เธอมองท้องฟ้าตอนเที่ยงคืนของวันถัดไปที่มันจะทำให้ตัวเธอทราบว่าจักรวาลกำลังส่องแสงให้เธออยู่ นำพาเรามาสู่เหตุการณ์ประหลาดที่สุดเท่าที่ผู้คนบนโลกเคยพบเคยเจอ ในคืนนั้นด้วยความที่เธอเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับเธอก็เลยขอให้เพื่อนคนหนึ่งของเธอออกมาดูท้องฟ้าด้วยเป็นการยืนยันว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่ภาพลวงตาที่เธอเห็นแค่คนเดียว และเมื่อวันนั้นมาถึงมันก็เป็นไปแบบที่ผู้หญิงลึกลับบอกจักรวาลกำลังส่องแสงให้เธอดวงดาวบนท้องฟ้ามันกระพริบครับเห็นเหมือนกันทั้งโลกและแย่ยิ่งกว่ามันไม่ใช่การกระพริบแบบสุ่มแต่มันเป็นรหัสมอสและมันไม่ใช่ข้อความสวัสดีแต่มันเป็นการนับถอยหลังตรงกับตัวเลขที่เธอเห็น และด้วยสิ่งพวกนี้ มันก็ได้ทำให้เธอล้มเลิกงานของตัวเองในทันที และเมื่อเธอลองย้อนกลับไปสืบหาดูว่าไอ้ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเป็นใครเธอก็ต้องงงยิ่งกว่าครับภาพจากกล้องวงจรปิดบอกว่าเธออยู่คนเดียวทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกับเธอหลอนไปเอง แต่มันก็โชคดีมากๆครับผู้หญิงปริศนาคนนั้น ดันจุดบุหรี่ให้เธอและจากการตรวจสอบภาพวงจรปิด บุหรี่มันก็ติดขึ้นมาเองจริงๆ แสดงว่า ไม่ว่าเธอคนนั้นจะเป็นใครเธอจะต้องมีแบ็คที่ยิ่งใหญ่มากๆมีเทคโนโลยีที่สูงส่งก้าวหน้าถึงขนาดลบภาพของตัวเองออกจากเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างได้เลย แน่นอนเหล่าซานทีและองค์กร แต่มันก็ยังมีคำถามหนึ่งครับที่ยังไม่ถูกตอบซานทีทำแบบนั้นไปทำไม แม้ว่าซานทีพวกเขาจะมีเทคโนโลยีที่สูงส่งมากแต่ถึงอย่างนั้นตามกฎพื้นฐานสุดๆของฟิสิกส์เลย ทฤษฎีสัมพัทธภาพมันเป็นไปไม่ได้ครับที่สิ่งที่มีมวลจะสามารถเดินทางได้ในความเร็วแสงเพราะงั้นพวกซานทีจึงไม่สามารถเดินทางมายังโลกได้แบบปุบปับไม่ใช่ว่าพอถูกชวนให้มาครองโลกแล้ววันถัดไปจะมาเลย และถึงแม้พวกเขาจะสามารถเดินทางได้ด้วยความเร็วเท่าแสง มันก็ต้องใช้เวลาเป็นปีกว่าจะมาถึง ทางเดียวที่จะแบบพูดปุ๊บมาปั๊บมันต้องเดินทางด้วยความเร็วเหนือแสงเท่านั้นครับแต่ก็อย่างที่บอกไปตามกฎฟิสิกส์ขนาดเท่ายังทำไม่ได้ แล้วจะนับประสาอะไรกับความเร็วเหนือแสง สิ่งที่พวกเขาทำได้ในตอนนี้คือเดินทางด้วยความเร็ว 1% ของแสงเท่านั้นครับทำให้ณช่วงเวลาที่พวกเขาออกเดินทางกว่าซานทีจะมาถึงโลกก็อีก400กว่าปีข้างหน้า ตรงนี้ผมคิดว่ามันเป็นประเด็นสำคัญของตัวนิยายพอสมควรเลย เมื่อคุณรู้ว่ากว่าที่คุณจะเจอกับปัญหาพวกนี้มันก็อีก400กว่าปีเป็นคุณจะยังแคร์กับปัญหาเหล่านั้นไหม คุณจะลงมือทำหาทางแก้เลยหรือเปล่าหรือปล่อยมันให้เป็นหน้าที่ของคนรุ่นหลัง ซึ่งแฟกต์ที่ว่าซานถีต้องใช้เวลากว่า 400 ปีในการมายังโลก มันก็ทำให้พวกมันทราบว่าพวกมันต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งครับ เพื่อห้ามไม่ให้วิทยาการของมนุษย์มันพัฒนาไปจนสามารถต่อกรกับพวกมันได้ เพราะเมื่อเทียบกันแล้ว มนุษย์ถือว่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่พัฒนาไปเร็วมากๆ มนุษย์ดำรงอยู่บนโลกมาเป็นเวลากว่าแสนปี และเราใช้เวลา 90,000 ปีเพื่อเปลี่ยนจากการล่าสัตว์ การเก็บของป่ามาเป็นชาวนาชาวไร่ รู้จักกับการเกษตร ใช้เวลาหมื่นปีเพื่อเปลี่ยนจากการเกษตรมาเป็นอุตสาหกรรม ใช้เวลา 200 ปีกับพลังงานนิวเคลียร์ และใช้เวลาเพียง 50 ปีเพื่อเข้าสู่ยุคคอมพิวเตอร์ ทุกอย่างมันเป็นไปอย่างก้าวกระโดดครับ เพราะงั้นลองคิดดู ด้วยเวลา 400 ปี มนุษย์จะสามารถพัฒนาไปได้ไกลมากขนาดไหน สำหรับซานถีแล้วการเดินทางมายังโลก มันคือการเดินทางเข้าหาความตาย ด้วยเหตุนั้นพวกมันจึงต้องหาทางทำให้มนุษย์ไม่พัฒนาไปไกลมากกว่านี้ ซานถีจึงเข้าแทรกแซงครับทำลายวิทยาศาสตร์ทั้งหมดของมนุษย์ เป็นสาเหตุที่ทำให้เครื่องเร่งอนุภาคได้ผลลัพธ์ที่เป็นไปไม่ได้ เป็นสาเหตุที่พวกมันไม่อยากให้มีคนพัฒนานาโนไฟเบอร์ นักวิทยาศาสตร์ที่เสียชีวิตไป ล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลที่สามารถทำให้มนุษย์ก้าวหน้ากว่าที่เป็นอยู่ได้ทั้งสิ้น สาเหตุที่พวกเขาตาย คือเพราะพวกเขาปฏิเสธไม่ยอมทิ้งผลงานของตัวเอง มาถึงจุดนี้ทุกท่านอาจจะเริ่มสงสัยแล้วว่าทำไมซานถีถึงอยากจะครองโลกคำตอบของคำถามนั้น มันก็อยู่ในชื่อเรื่องแล้วครับ Three Body Problem ปัญหา 3 วัตถุ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกัน ย้อนกลับไปยุคโบราณ มนุษย์นั้นหลงใหลที่จะหาคำตอบ หารูปแบบและทำนายการเคลื่อนไหวของวัตถุบนท้องฟ้าครับ ศาสตร์แรก ๆ ที่เกิดขึ้น มันจึงเป็นพวกโหราศาสตร์ต่างๆ เพื่อศึกษาดูว่าวงโคจรของดาวดวงนั้นดวงนี้มันทำงานยังไงทว่าแม้เวลาจะผ่านไปหลักพันปี มนุษย์ก็ไม่สามารถบอกได้เลยครับ ว่าทำไมดวงดาวถึงโคจรไปแบบนั้น จนกระทั่งมันมีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งไปนั่งใต้ต้นแอปเปิลไอแซคนิวตันคิดว่าไอแรงที่ทำให้แอปเปิลตก มันคือแรงเดียวกันกับที่ทำให้ดวงจันทร์มันหมุนรอบเรา เป็นกฎแรงโน้มถ่วงของนิวตัน กฎนี้มันทำให้มนุษย์สามารถคำนวณได้ว่า หากมันมี2วัตถุ แรงกระทำมันจะส่งผลต่อวัตถุเหล่านั้นอย่างไรทว่ามันก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบสักเท่าไหร่ครับ นิวตันยังไม่สามารถอธิบายการเปลี่ยนแปลงใด ๆ ได้ เขาเลยสร้างแคลคูลัสขึ้นมา เพื่อคำนวณตรงนี้ และโปเชะทฤษฎีของนิวตันสามารถอธิบายการโคจรของดวงดาวทุกดวงในระบบสุริยะได้อย่างสวยงาม มันซะจนเมื่อมันมีการพบว่ามันมีบางอย่างทำให้ยูเรนัสมันเคลื่อนที่แปลกๆ จนสุดท้ายก็มีการค้นพบดาวเนปจูน ทฤษฎีของนิวตันมันทำให้มนุษย์สามารถคำนวณการเคลื่อนที่ของวัตถุ2วัตถุได้อย่างแม่นยำครับ สามารถทำนายการเปลี่ยนแปลงต่างๆได้ มันเยี่ยมยอดถึงขนาดมีคนคิดว่า วิทยาศาสตร์อาจจะจบตรงนี้แล้ว ไม่มีอะไรให้ค้นพบอีกต่อไป เพราะถ้าเพิ่มวัตถุเข้าไปอีก เราก็สามารถคำนวณทุกอย่างได้ ซึ่งมันก็ผิดครับ เพราะแค่เพียงเราใส่วัตถุที่3ลงไป ทุกอย่างมันจะเละและยุ่งเหยิงไปหมด การเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อย มันอาจจะส่งผลในระยะยาว อย่างดวงอาทิตย์ ดาวพุธและศุกร์ ถ้าดาวพุธมันเคลื่อนที่ต่างออกไปเพียงแค่1มิลลิเมตรหรือน้อยกว่านั้น ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น มันก็เป็นไปได้ตั้งแต่ดาวพุธพุ่งชนพระอาทิตย์ ชนดาวศุกร์ บางก็ถูกเหวี่ยงออกนอกระบบสุริยะเหลือแค่2ดวง บางก็หลุดออกไปทั้งหมด ทว่าสาเหตุที่ดวงอาทิตย์พุธและศุกร์ยังเป็นแบบนี้ต่อไปได้ คือความแตกต่างระหว่างมวลและแรงดึงดูด scenario ที่ผมพูดไปมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ วัตถุทั้ง3มันมีมวลใกล้เคียงกัน ด้วยเหตุนั้น มันเลยทำให้การเขียนสมการด้วยวัตถุมากกว่า 2 วัตถุมันเป็นไปไม่ได้ กลายเป็น n body problem ปัญหาหลายวัตถุ แต่มันก็มีข้อยกเว้นสำหรับปัญหา 3 วัตถุเช่นเดียวกันครับ คือมันยังพอมีบางรูปแบบที่จะทำให้วัตถุทั้ง3เนี่ยสามารถคงสภาพต่อไปได้ ทว่าหากอันใดอันหนึ่งมันเกิดการเปลี่ยนแปลงเพียงแค่เล็กน้อย มันก็จะส่งผลต่อผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นทำให้แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง เป็น Chaos Theory มาถึงตรงนี้ ทุกท่านคงพอเดาได้แล้ว สาเหตุที่ซานทีต้องการยึดครองโลก มันก็เพราะว่า ระบบสุริยะของพวกเขาแถบอัลฟาเซนทอรีหรือไม่ก็อัลฟาเซนทอรีเลย มันเป็นระบบสุริยะที่มีดาวฤกษ์3ดวงครับ มันเลยเละเทะแบบสุดๆ เมื่อเทียบกับโลกที่มันสมดุลกว่ามากๆ ซานทีไม่มีทางทราบได้เลยว่า พวกเขาจะเจอกับวิกฤตตอนไหนอารยธรรมของพวกเขาต้องเริ่มใหม่อยู่ตลอด โดยตัวละครภายในเรื่องได้ทราบถึงจุดประสงค์ของซานทีจากการเล่นเกม VR ครับที่พวกซานทีสร้างขึ้นมา ในเกมนั้น ผู้เล่นที่เป็นนักวิทย์เนี่ยจะต้องทำการหาทางแก้วิกฤตที่โลกกำลังเผชิญ ตั้งแต่ปัญหาความแห้งแล้งพื้นโลกลุกเป็นไฟ แต่ต้องใช้วิทยาศาสตร์เท่านั้น อธิบายตั้งแต่วิทยาศาสตร์มันคืออะไร หาว่าทำไมโลกถึงมีวิกฤต และจุดประสงค์ที่แท้จริงคืออะไร ในตอนแรกตัวละครก็ต่างคิดไปว่า จุดประสงค์ของเกมนี้เนี่ยคือการช่วยโลกใบนี้ไว้ จนพวกเขาทราบครับว่าโลกใบนี้มันมีพระอาทิตย์3ดวง เป็นไทรโซลาริส พวกเขาก็ตรัสรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ และทำให้พวกเขาทราบว่าเป้าหมายที่แท้จริง มันไม่ใช่การหยุดวิกฤตตั้งแต่แรก แต่มันเป็นการทำยังไงก็ได้ เพื่อให้ make sure ว่าเผ่าพันธุ์นี้จะยังคงดำรงอยู่ต่อไป และการมาอย่างโลกก็คือทางออก แต่เผ่าพันธุ์ที่อยู่ออกไปไกลเป็นปีแสง มาส่งผลกระทบกับมนุษย์ถึงขนาดนี้ได้ยังไง เพื่อที่จะสามารถแทรกแซงวิทยาการของมนุษย์ได้ ไม่ให้มันไปไกลยิ่งกว่านี้ซานที พวกเขาได้ทำการสร้างสิ่งที่เรียกว่าโซฟอนขึ้นมาครับ เป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่มีขนาดเท่ากับอนุภาคโปรตอน1อนุภาค ในเรื่องบอกว่าจักรวาลมันมีมิติอยู่หลายมิติ ไม่ใช่แค่3มิติที่เราอาศัยอยู่ ซึ่งมิติต่างๆนั้นมันก็ถูกทับซ้อนกันอยู่จนมองไม่เห็น พวกซานที พวกเขามีความก้าวหน้าทางพิโคเทคโนโลยีมากๆครับ อารมณ์เดียวกับนาโนเทคโนโลยี แต่เล็กกว่า นาโนเนี่ยคือ-9 10 ยกกำลัง-9 พิโคนี่คือ 10 ยกกำลัง-12 ซานทีพวกมันได้ใช้วิธีการนี้เปลี่ยนโปรตอนเป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์คลายมิติที่อยู่สูงกว่าจนสามารถทำให้ไม่ว่าโปรตอนจะเล็กขนาดไหน มันก็สามารถกลายเป็นสิ่งที่ใหญ่โตมโหฬารได้ กล่าวคือซานที พวกมันได้สร้างปัญญาประดิษฐ์ที่เล็กจนมองไม่เห็น แต่ในขณะเดียวกัน มันก็สามารถใหญ่เท่าโลกทั้งใบได้ขึ้นมา และพวกมันก็ไม่ได้สร้างแค่อันเดียวด้วย แต่สร้างขึ้นมา 2 คู่ 4 อัน ที่แต่ละคู่จะเชื่อมโยงกันแบบ quantum entanglement กล่าวคือ แม้พวกมันจะอยู่ห่างกันเป็นปีแสง คอมพิวเตอร์ทั้งสอง พวกมันก็ยังสามารถสื่อสารส่งข้อมูลกันได้ทันที และเนื่องจากที่มันเป็นโปรตอน มันไม่มีมวล มันเลยทำให้โซฟอนสามารถเดินทางได้ในความเร็วเท่าแสงหรือใกล้เคียงมากๆ จนมันใช้เวลาแค่ไม่กี่ปีเท่านั้นครับในการเดินทางไปยังโลก และณปัจจุบันมันถึงแล้ว โซฟอนนี่แหละครับ คือตัวการสร้างความแปลกประหลาดให้กับวิทยาศาสตร์ขึ้นมาทำให้ผลลัพธ์ของเครื่องเร่งอนุภาคไม่สามารถเชื่อถือได้อีกต่อไปคำตอบของคำถามไร้ความหมาย มันรู้ว่ามนุษย์เก็บอะไรเอาไว้ในคอมพิวเตอร์ มันรู้ว่ามนุษย์กำลังศึกษากำลังซ่อนอะไรอยู่ มันทำให้มนุษย์เห็นปาฏิหาริย์หรือภาพลวงตา ท้องฟ้ากระพริบ ตัวเลขนับถอยหลัง ผมชอบประโยคนึงที่ซานทีบอกกับมนุษย์ครับ จักรวาลจะเป็นปริศนาสำหรับมนุษย์ไปตลอดกาล ซึ่งมนุษย์ไม่สามารถทำอะไรกับโซฟอนได้เลยครับ มันอยู่ทุกที่ทุกเวลา เรียกว่าสำหรับโซฟอนแล้วมนุษย์ไร้ซึ่งความลับใดๆ แต่ถึงอย่างนั้นแล้วมันก็ใช่ว่ามนุษย์จะไร้ซึ่งทางสู้ครับ ซานถี่พวกมันยังมีจุดอ่อนอยู่ คือถึงแม้พวกมันจะสามารถรับรู้การกระทำของมนุษย์ได้ แต่มันก็ใช่ว่าพวกมันจะเข้าใจ พวกซานทีเนี่ยมันพัฒนาไปไกลจนไม่รู้แล้วว่าการโกหกมันคืออะไร ไม่รู้จักการส่งซิกความใน ไม่ทราบว่าคนกำลังคิดอะไรอยู่ มันเลยทำให้โลกทำการตั้งโครงการ Wallfacer ขึ้นมา ผู้จ้องกำแพงทำการคิดแผนตอบโต้ทุกอย่างอยู่ในหัว มีอำนาจสูงสุด ไม่ว่าคนพวกนี้พูดอะไร รัฐบาลจะทำตามไม่ถามเหตุผล อีกทั้งยังมีการส่งมนุษย์ไปยังอวกาศด้วย เพื่อที่เราจะได้ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับซานทีบ้าง เหมือนกับคำพูดหนึ่งครับ แม้มนุษย์จะสร้างยาฆ่าแมลง ถึงอย่างนั้นแมลงก็ยังรอด และคราวนี้มนุษย์คือแมลง และพวกเขาจะต้องรอดไปให้ได้ นั่นคือทั้งหมดของ Three Body Problem นะครับ ปัญหา 3 วัตถุ ดาวซานที อุบัติการณ์ล้างโลก เป็นซีรีส์ที่ผมชอบระดับหนึ่งเลย คือดูตอนแรกไปแล้วเนี่ย รู้ตัวอีกทีก็ 7 โมงเช้าแล้ว ลองไปดูกันได้ โดยซีซั่น1จะเป็นการดัดแปลงจากเนื้อหาในเล่มแรกนะครับ บวกกับเล่ม 2 นิดหน่อย ส่วนตัวแล้วผมถือว่ามันดีมาก เพราะเล่มแรกแม่งหาไม่ได้แล้ว ถ้าใครดูแล้วชอบอยากไปอ่าน ลองไปหาเล่ม 2 เล่ม 3 อ่านต่อได้เลย แต่ทั้งนี้ผมก็ต้องบอกไว้ก่อนว่า ตัวละครในนิยายมันถูกเปลี่ยนนะครับ ลองไปหาเทียบกันดูอีกทีหนึ่ง ในวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
There is no life I know to compare with pure imagination. Living there, you'll be free if you truly wish to be.